สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ eyely Channel กันนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะที่เราเพิ่งแนะนำกิจกรรมในเกมกันไปนะคะ เราก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ ที่จริงๆแล้วกิจกรรมนี้เนี่ยมันก็รันมาสักพักแล้วนะคะ แต่สำหรับใครที่อยากจะทำกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมที่ได้ของมากกว่าเดิมเนี่ยก็แนะนำกับอีกกิจกรรมนี้เลยค่ะ กับกิจกรรมที่มีชื่อว่า My Mission Event นั่นเอง เป็นกิจกรรมที่เรานะคะสามารถสะสมคะแนนกิจกรรมเนี่ยแล้วก็นำคะแนนนี้นะคะไปรับไอเทมสุดคุ้มแบบฟรีๆได้เลยค่ะ และกิจกรรมนี้นะคะก็เป็นกิจกรรมที่ทำได้ไม่ยากเลยค่ะ แต่อันดับแรกนะคะเราก็จะต้องลงทะเบียนที่ F11 ภายในเกมก่อนนะคะ ก็จะขึ้นหน้าต่างข่าวสารตรงนี้เนาะแล้วก็คลิกไอคอนตรง My Mission V2 นะคะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ มันก็จะเด้งหน้าต่างเป็นเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะต้องล็อกอิน ID Garena ของเราให้เรียบร้อยก่อนค่ะ ซึ่งพอล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะเด้งเข้าสู่หน้าต่างกิจกรรมตรงนี้เนาะ พอถึงตรงนี้นะคะเราก็จะต้องเลือกตัวละครในการเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ อันนี้ก็เลือกได้เลยนะคะว่าเราจะใช้ตัวไหนในการเล่นกิจกรรมเนาะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะก็เป็นกิจกรรมนะคะที่เราสามารถเก็บคะแนนเก็บแต้มเนี่ยได้จากการลง dungeon นะคะ รวมถึงการเข้าร่วมสมรภูมิรบ 66 ต่างๆ นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดเราต้องการจะเก็บคะแนนสะสมแต้มและของรางวัลเนี่ยก็แนะนำให้เลือกตัวละครที่เป็นตัวละครหลักของเรานะคะ ก็จะทำให้การทำกิจกรรมนี้นะคะง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ก็ทำการเลือกตัวละครที่ต้องการกันไปนะคะ เมื่อเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมา ดูของรางวัลกันค่ะ ซึ่งในกิจกรรมนี้นะคะ เขาก็จะมีเงื่อนไขในการเล่นเนาะ นั่นก็คือเราจะต้องทำการเลือกรางวัลใหญ่ด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับการเข้าร่วมโปรโมชั่นที่เลือกของรางวัลใหญ่นะคะ ที่เป็นโปรโมชั่นสแตมป์เหมือนการสมัคร member อะไรราวๆนั้นนั่นเองเนาะ หลักการจะคล้ายๆกันนะคะ แต่เพียงว่าในกิจกรรมนี้นะคะ ก็จะเป็นการที่เรานะคะสะสมแต้มคะแนนในการลง dungeon หรือว่าลงคอนเทนต์ตามที่ตัวกิจกรรมเขาจัดให้นั่นเองค่ะ ประมาณนี้เนาะ ซึ่งการเลือกของรางวัลใหญ่ตรงนี้นะคะ ก็จะสามารถ เลือกได้ตามต้องการเนาะ แต่เพียงว่าเมื่อเราเลือกแล้วนะคะ ก็จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงของรางวัลได้ในภายหลังนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็แนะนำให้ เลือกให้ดีละกันเนาะว่าในแต่ละสัปดาห์ของเราเนี่ยอยากจะได้ของรางวัลอะไรบ้างนะคะ อย่างในกรณีนี้นะคะในคลิปไอเนี่ยก็อย่างที่ว่านะตัวกิจกรรมนี้เนี่ยมันรันมาได้สักพักแล้วนะคะ ซึ่งมันรันกิจกรรมตั้งแต่วันที่ 8 ธันวาคมเนาะแล้วก็สิ้นสุดระยะเวลากิจกรรมนี้เนี่ยคือวันที่ 4 มกราคมปี 2022 นะคะ หรือก็คือต้นปีหน้าเนาะประมาณนี้ และใครนะคะที่ยังไม่เคยร่วมกิจกรรมนี้นะคะ และกำลังจะเข้าร่วมเนี่ย อันนี้นะคะเราก็จะต้องดูสัปดาห์ในการรับของรางวัลด้วยละกันเนาะเพราะว่า ตัวกิจกรรมมันรันไปแล้วไง เวลากิจกรรมมันเดินหน้าไปแล้ว ก็ควรเลือกของรางวัลให้ดีละกันว่าในช่วงระยะเวลาที่เรากำลังจะเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยมันอยู่ที่สัปดาห์ที่เท่าไหร่นะคะ จะได้เลือกรางวัลที่เราจะทำเนี่ยได้ของรางวัลที่ถูกต้องเนาะ ของรางวัลมีอะไรบ้างนะคะ ก็มาดูให้ดีนะคะ ของรางวัลแรกนะคะ ในอันนี้เนี่ยมันก็จะได้ชุดแฟชั่นเนาะ ซึ่งก็จะเป็นชุดที่มีชื่อว่าชุดความเย้ายวนหน้าหนาวนะคะแล้วก็ได้ไอเทมอื่นๆ add เข้ามานะคะ ก็มีตั้งแต่หินปลดพลังที่หลับไหล ลูกแก้วน้ำอมฤต เหรียญน้ำอมฤตอะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถเอาเมาส์มาจิ้มดูได้นะคะ ส่วนอีกกล่องนึงที่ได้เนี่ย รู้สึกว่าจะได้ไอเทมเหมือนกันนะคะ แต่ที่ไม่มีเนี่ยก็คือจะเป็นชุดแฟชั่นนั่นเองค่ะ เท่ากับว่าถ้าเกิดใครยังไม่มีชุดแฟชั่นตัวนี้นะคะ และอยากได้นะคะ ก็ติ๊กของรางวัลที่เป็นชุดแฟร์ละกันเนาะ ส่วนใครถ้าเกิดมีแล้วนะคะ ไม่ได้สนใจอาจจะเลือกกล่องที่มันเน้นแต่วัตถุดิบก็ได้นะ แต่จากที่ไอดูเนี่ย วัตถุดิบที่ได้เนี่ยก็ จะได้แตกต่างกันที่จำนวนนะคะ ก็น่าจะเป็นในส่วนของหินปลดพลังที่หลับไหลนะ หินปลดพลังที่หลับไหลเนี่ยในส่วนที่เป็นแพ็กเกจที่ได้ชุดแฟร์เนี่ยมันจะได้ประมาณ 20 ชิ้นนะคะ ส่วนที่เป็นกล่องวัตถุดิบล้วนไม่มีชุดแฟร์เนี่ยมันจะได้ที่ 35 ชิ้นนะคะ ก็จะแตกต่างกันตรงนี้เนาะ กับของบางอย่างนะคะ จะได้ปริมาณที่ไม่เท่ากันนะคะ ก็ สัดส่วนก็จะปรับเปลี่ยนกันไปเนาะ เพราะว่าอีกกล่องมันไม่มีชุดแฟร์ไง ถ้าเกิดอยากได้ชุดแฟร์วัตถุดิบบางอย่างก็อาจจะได้น้อยลงประมาณนี้นะคะ ก็กดเลือกตามใจชอบได้เลยนะ แต่อย่างที่ว่านะคะ ถ้าเกิดกดเลือกแล้วเนี่ย จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ภายหลังนะ อย่างในคลิปนี้ของอายนะคะ ก็น่าจะเป็นช่วงการทำกิจกรรมที่กำลังจะเข้าสัปดาห์ที่ 3 ได้แล้วนะ เพราะว่าวันนี้ก็จะเป็นคืนวันอังคารที่เป็นเช้าวันพุธ เวลาที่คาบเกี่ยวเนาะ <laughs> กำลังจะรีเซ็ตรายสัปดาห์กันแล้ว ก็น่าจะอยู่ในช่วงสัปดาห์ที่ 3 ประมาณนี้ ชุดนี้ไอยังไม่มีก็กดเลือกไปนะคะ อันนี้ไอเผื่อช่วง 2-3 ไว้ละกัน ประมาณนี้ที่ไอจะเลือกไว้นะคะ ก็เลือกตามแบบนี้ก็ได้นะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำนะคะ หรือแล้วแต่เนาะจะเลือกกล่องวัตถุดิบทั้งหมดก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกของแต่ละคนละกัน ตกลงกันไปค่ะ เลือกเสร็จเรียบร้อยก็กดตกลงกันไปอีกครั้งนะคะ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนี่ก็กดมาดูวิธีการรับคะแนนกันนะคะ ซึ่งรางวัลในแต่ละสัปดาห์เนาะมันจะมีเงื่อนไขใช่ไหมนอกจากรางวัลใหญ่นะคะ มันก็จะมี รางวัลอื่นๆก่อนที่จะเป็นรางวัลใหญ่ค่ะ ก็จะมีตั้งแต่รางวัลที่1นะคะ รางวัลที่2 รางวัลที่3 แล้วก็รางวัลที่4ที่เป็นรางวัลใหญ่ที่เราเลือกไว้นะคะ แบบนี้นี่เองค่ะ ทีนี้แต่ละรางวัลที่เราจะได้ต้องทำอย่างไรนะคะ ก็จะต้องทำการสะสมแต้มคะแนนค่ะ เริ่มตั้งแต่ 350 คะแนนเป็นต้นไปนะคะ จะได้รางวัลที่1นะ รางวัลที่1มีอะไรบ้างก็มาดูกันนะคะ ก็จะเป็นวัตถุดิบประมาณนี้เลย รางวัลที่2จะใช้ 750 คะแนนค่ะ รางวัลที่3ก็ใช้ 1,650 คะแนน แล้วก็สุดท้ายนะคะ 4,500 คะแนน ก็จะได้ของรางวัลที่เราเลือกเอาไว้นั่นเองเนาะ วิธีการทำอย่างไรล่ะที่จะได้คะแนนพวกนี้นะคะ ทำอย่างไรนะคะ มันก็จะมีการรับคะแนนประจำวันที่ 150 คะแนนนะคะ แต่อันนี้นะคะก็จะเป็นการรับคะแนนที่เราจะต้องเสีย diamond เนาะ สำหรับใครที่แบบว่าสายรีบนะคะ หรือก็คือเป็นสายที่แบบอยากให้คะแนนมันขึ้น 4,500 ไวๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถใช้จ่าย diamond ตรงนี้นะคะ ในการรับ 150 คะแนนแรกก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเราไม่มีทุนทรัพย์ตรงนี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องรับก็ได้นะคะ ก็สามารถไปทำกิจกรรมนะคะ การลง dungeon นั่นเอง ซึ่งเรานะคะก็มาเลือกเมนูที่เขียนว่าภารกิจสะสมคะแนนกันค่ะ ภารกิจมีอะไรบ้างนะคะ ก็อย่างที่ว่าเนาะ ก็มีตั้งแต่การลงสมรภูมิรบ 66 นะคะ ซึ่งการลงต่อ 1 รอบเนี่ยจะได้ครั้งละ 145 คะแนนนะคะ ไม่ว่าคุณจะลงหุบเขาลมหวน เบลูก้าลากูน หรือฐานจักรกลนาริวนะคะ สามารถสแปมลงได้เลยสำหรับสาย PVP เนาะ หรือถ้าจะเป็นสายลง dungeon แบบ PVE ก็สามารถทำได้นะคะ ก็สามารถลงได้ตั้งแต่ dungeon ที่เป็นถ้ำลมดำนะคะ รวมถึง dungeon สถานศักดิ์สิทธิ์นาริวค่ะ แต่คะแนนจะต่างกันนะ ในส่วนถ้ำลมดำเนี่ยจะได้ 45 คะแนนต่อรอบนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นสถานศักดิ์สิทธิ์นาริวเนี่ยจะได้ 40 คะแนนต่อรอบค่ะ 2 ดันนี้นะคะ บอกเลยว่าสำหรับใครที่ไม่มั่นใจว่าลงไปจะยากไหม ลงยังไง mechanic อย่างไรนะคะ ในช่องของอาเนี่ยก็ได้ทำ guide 2 ดันนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถไปดูเพิ่มเติมนะคะ ในการลง dungeon นี้ได้นะคะ และการเก็บคะแนนของ2 dungeon นี้นะคะ ก็ขอบอกอีกอย่างแล้วกันนะคะ ว่าเขาไม่จำกัดในการเลือกระดับการลงนะ ว่าจะสำเร็จแบบระดับไหนก็ได้นะคะ คุณจะลงตั้งแต่ระดับมือใหม่ก็ได้นะคะ ลงแบบง่ายก็ได้ หรือจะลงแบบยากก็ได้นะคะ ก็สามารถนับรอบคะแนนได้ทั้งหมดเลยค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็สามารถเลือกลงได้ตามสะดวกเลยเนาะ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะลงไปหาประดับใหม่อยู่แล้วนะคะ โดยเฉพาะถ้ำลมดำตรงนี้นะคะ ก็ลงแบบยากก็ได้นะ เพราะจริงๆแล้วอะ dungeon เนี้ยเล่นไม่ยากเลย อายก็ทำ guide ไว้แล้วใช่ไหมตามที่บอกไปนะคะ สามารถไปดูประกอบได้นะคะ แนะนำมากๆเลยนะคะ ก็ได้ทั้งการเก็บสะสมแต้มด้วย แล้วก็ได้ประดับชิ้นใหม่ด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหน้าตาของชุดแฟร์ที่เราสามารถรับรางวัลใหญ่ที่เราเลือกไว้ได้นะ จะมีชื่อว่าอะไรนะ ความเย้ายวนเหรอ ความเย้ายวนหน้าหนาวนะคะ นี่หน้าตาชุดเป็นอย่างนี้นะ ก็คือจะเป็นชุดที่แบบมีแต่ตัวชุดเลยนะคะ ใส่ให้ดูกันเลย จริงๆก็สามารถกดดูได้ตรง F2 หรือว่าตู้เสื้อผ้าของทุกคนนะคะ หน้าตาชุดเป็นอย่างนี้เลยนะจ๊ะ ใครที่ยังไม่มีนะ ก็มาทำกิจกรรมนี้ได้นะ เฮ้ย ชุดผู้ชายสวยนะเนี่ย เอาจริง รู้สึกสวยกว่าของผู้หญิง <laughs> เอ้ย ชุดเผ่าลินผู้ชายแบบว่าจัดเต็มดีอะ แต่เผ่าลินหญิงก็จัดเต็มนะคะ ดูตะมุตะมิเนาะ อ่ะ ก็ใครที่เลือกไว้นะคะ ก็น่าจะได้ชุดที่เป็นหน้าตาแบบนี้เนาะ โดยรายละเอียดกิจกรรม My Mission ก็มีประมาณนี้นะคะ ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ ที่เรานะคะสามารถสะสมแต้มคะแนนเนี่ยไปแลกชุดแฟชั่นสวยๆได้เหมือนกันนะคะ ก็ใครที่แบบว่าทำกิจกรรมต้อนรับคริสต์มาสบุปผาน้ำแข็งเสร็จแล้วเนี่ย ก็แวะมาทำกิจกรรม My Mission ตรงนี้ต่อก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่มัน spam dungeon ได้เรื่อยๆเนาะ หรือแบบว่าลงสมรภูมิรบ66อ่ะกี่ครั้งก็ได้นะคะ ก็นับคะแนนสะสมแต้มต่อรอบกันไปนะคะ ส่วนระยะเวลากิจกรรมเนี่ยตามที่บอกไปแล้วนะว่ามันรันกิจกรรมไปแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 8 ธันวาคมนะคะ ซึ่งระยะเวลาสิ้นสุดเนี่ยมันจะสิ้นสุดวันที่ 4 มกราคมปี 2022 นะคะ หรือก็คือต้นปีหน้านะคะ แล้วก็เวลาที่เราสามารถแลกของได้เนี่ยมันจะสิ้นสุดถึงวันที่ 11 นะ แต่การสะสมแต้มเนี่ยมันสิ้นสุดที่วันที่ 4 มกรานะ อ่ะ แยกเวลากันให้ถูกนะคะ เก็บคะแนนได้จนถึงวันที่ 4 มกราเท่านั้น แต่เราสามารถใช้คะแนนแลกของสะสมเนี่ยได้จนถึงวันที่ 11 มกรานะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ อายก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนกด Subscribe และกดไลค์กำลังใจกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามไอซ์ครบทุกช่องทางด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook หรือว่าช่องทาง YouTube นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Follow กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ และในครั้งหน้านะคะ อายจะมาอัพคลิปหรือว่า stream เกมอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ